ชีวิตเมียฝรั่งอยู่ต่างแดนนานๆเนาะความรู้สึกได้ให้ได้ช่วยได้สร้าง แต่วันหนึ่งมันมีความรู้สึกอ้างว้าง ห่างเหิน เหมือนขาดความรัก ขาดความสนใจกลายเป็นผลประโยชน์ มาวันหนึ่งนะคะหลายๆคนท้อไม่อยากกลับบ้านเพราะมีไม่พอให้กับครอบครัว หลายๆคนบอกว่า มีคำถามกับตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งเรากลับบ้านไป เราจะอยู่ยังไงและเราจะเหลืออะไร นะคะเนาะนี่คือความรู้สึกที่เจ็บปวดที่เจอครอบครัวเอาเปรียบนะคะเบียดเบียนทุกอย่าง เจอแม่ที่คอยผลักดันช่วยเหลือแต่คนทางบ้านไม่คิดถึง ความรู้สึกของลูกที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งเปรียบเทียบไม่เลิกนะคะขอไม่ยอมหยุด ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ได้ ถ้าย้อนชีวิตไปตอนที่มีผัวไทยยายจ๋าเอ้ยสำหรับน้องนะคะวันนี้มีความรู้สึกเหมือนว่า กลับไปดีไหมยามแก่ไปเนี่ย จะกลับไปได้จริงเหรอ จริงนะหนูก็มีบ้านที่อยู่เมืองไทยนะคะ แต่มันมีความรู้สึกค้างคาใจเพราะทุกครั้งที่ไป มันไม่ได้ความสุขมันไม่ได้ไปเติมแบตแต่มันไปเติมความทุกข์เพราะความไม่พอหรือเราให้ไม่พอในสิ่งที่ครอบครัวต้องการใครเป็นกันบอก